วิธีการที่ครูจูนจิตตัวเองทุกวัน นี่คือทุกวันยังครูมีวันนี้ สิ่งแรกครูจะขอบคุณร่างกายอะค่ะหลายคนทำบ้างไม่ทำบ้าง เจ็ดแปดปีมาเนี้ยค่ะไม่มีวันไหนแม้แต่วันเดียวที่ครูไม่ขอบคุณร่างกาย วันนี้หลายคนบอกเพ้อเจ้อมันสอนให้คนขอบคุณร่างกายมันสอนให้คนขอบคุณเงิน คนทำเท่านั้นที่จะรู้คนกินเท่านั้นที่จะอิ่มค่ะ ครูขอบคุณร่างกายทุกวันเมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกยิ่งอ่อนแอมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องนอนพักแล้วขอบคุณร่างกายขอโทษร่างกายเรียนรู้ร่างกายถึงถึงเซลล์เลยนะคะถึงอนูเซลล์เลยนะคะขอโทษนะขอโทษนะที่ใช้ร่างกายหนักขอโทษที่ใช้หัวใจเยอะขอโทษที่ใช้ความคิดเยอะขอโทษนะขอโทษอย่างซาบซึ้งขอโทษจนบางครั้งน้ำตาไหล เพราะคุณลองนึกดูดีๆถ้าไม่มีร่างกายเนี้ยเราจะเอาอะไรหาเงินโอ้อยากได้เงินร้อยล้านพันล้านสิบล้านคุณคะถ้าไม่มีร่างกายนี้จะเอาสังขารไหนไปหาเงินนอนพังงาบพังงาบเดินไม่ได้จะเอาสังขารไหนไปหาเงินมีแต่สังขารที่ต้องใช้เงิน วันนี้เรามีสังขารไว้หาเงินทำไมไม่ขอบคุณเขาล่ะ คุณรู้ไหมมีอีกหลายชีวิตค่ะที่มีสังขารไว้ใช้เงินคืออะไร เขาหมดโอกาสที่จะหาเงินแล้วอะค่ะเขาต้องนอนอยู่โรงพยาบาลให้ใช้ช่วยเครื่องช่วยหายใจหรือบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือหลายๆคนตอนนี้ไม่สามารถทำงานได้เลยอะค่ะ นี่เขาเรียกว่ามีสังขารไว้ใช้เงิน แต่วันนี้เรามีสังขารไว้หาเงินค่ะ เราก็ต้องสำนึกรู้คุณสังขารนะคะขอบคุณเขาสำนึกรู้คุณเขาทำทุกอย่างให้บอกว่าฉันรักเธอนะ โคตรรักเธอเลยนะทำยังไงก็ได้ค่ะแล้วเขาจะตอบแทนคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องคาดหวังเลยเหมือนครู คุณคะเรื่องพวกนี้พูดเล่นไม่ได้นะคะมันคือเรื่องของชีวิตของคนนะคะมันคือเรื่องที่ เป็นตายอะค่ะ ครูขอโทษร่างกายอย่างหนักมากครูอยู่กับตัวเองเป็นวันครูขอโทษเขานะคะ พูดกับเขาให้รู้เรื่อง รู้ถึงข้างในที่เขาเป็นรู้ว่าอาการมันเป็นแบบนี้รู้แบบนี้รู้แบบนี้ รู้ว่าเราทำงานหนักรู้นู่นรู้นี่รู้ทุกอย่างค่ะขอบคุณอยู่กับตัวเองค่ะวันพอหลังจากที่ครูขอโทษร่างกายค่ะครูเข้มแข็งขึ้นแข็งแรงขึ้นไวมากครูก็อัดชาวันละหกซอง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 กินแคปซูลแคปซูลแคปซูลนะคะ คุณดูนะคะ ร่างกายเรามันกลับมาเร็วมากมันฟื้นตัวมันสดใสมัน fresh เร็วมากเพราะเราคุยกับเขาจบ